ดันสตาร์ทอัพของไทยเองนะครับเข้ามาเป็นผู้แข่งขันหรือเป็นทางเลือกผมเชื่อว่าแพลตฟอร์ม iOS นะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือแบบไหนนะครับสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ในอนาคตอีกนะครับหรือแม้แต่ผู้ประกอบครับแล้วส่งอาหารถึงมือผู้บริโภคเนี่ยสามารถมีต้นทุนที่ต่ำลงอย่างไรนะครับเราคงเบื่อนะครับที่จะมีที่อยู่ใน GDP ไม่เกิน 10 ปีนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องคนไทยและร้านอาหารไทยด้วยทั้งนี้เป็นโอกาสที่สำคัญนะครับที่ของคนไทยด้วยนะครับสมัยก้มหน้าแต่แพลตฟอร์มครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ชวนว่าเป้าหมายจริงๆแล้วก็คือร้านค้าคนไทยเนี่ยนะครับหาบเร่แผงลอยก็ได้นะครับที่ทำประกอบอาหารขายลูกชิ้นปิ้งขายอาหารข้าวผัดนะครับขายผัด
นะคะการจากโครงการของเรากันแล้ว ในช่วงนี้นะคะต้องขออนุญาตนะคะนำพาทุกท่านนะคะ
ผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานพาณิชย์จังหวัด ชลบุรีนะครับ คุณสุรัตน์ครับเทศฉายโตผู้อำนวยการสำนักการท่องเที่ยวและกีฬาเมืองพัทยาครับแล้วก็คุณธรรมนิตนะครับผู้ บริหารจากบริษัท Food Ordery นะครับก็ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแนะนำตัวของบริษัทสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับเราเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวในเรื่องของดิจิทัลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าสังคมดิจิทัลนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยเราต้องทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถอยู่และแข่งขันได้และสังคมของประเทศไทยนะครับประชาชนเนี่ยเมื่อเกิดช่วงสถานการณ์โควิดนะครับแบบโทรสั่งแล้วก็ไปส่งได้เลย
และนี่คือนะคะ ผู้บริหารของเราทุกๆท่านนะคะที่อยู่ด้านบนเวทีร่วมกันค่ะ โอเคค่ะเซตนี้เราจะถ่ายกันเป็นเซตแรกนะคะ เตี๋ยวและยังมีต้มยำลูกชิ้นปลารวมไปถึงกับต้มยำเต้าหู้หมูสับนะคะและอื่นๆอีกและที่สำคัญเขามีให้บริการกว่าถึง4 สาขาด้วยกันนะคะสำหรับการใช้แพลตฟอร์ม
คิดตังค์ได้
Food Delivery นะคะแล้วก็มีไรเดอร์ค่ะไปรอรับอาหารนะคะส่งตรงให้กับ
แล้วออเดอร์เข้าไปอยู่ในครัว ทำได้เลยเพราะฉะนั้น ซึ่งร้านเขาใช้ mobile เขาก็จะแบบเดียวกันแล้วก็อีกวันหนึ่งเราเปลี่ยนใหม่ที่ยี่ห้อ
เรียบร้อยนะคะสำหรับเรื่องของ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะขายอยู่หน้าร้าน
eHub ครับ ต่อไปเราจะโปรโมท
จะ
ค่ะ
ว่า eHub
มีลูกค้าส่วนใหญ่ที่มา
แต่กลุ่มของเราบริษัทของเราคือฟู้ด
ก็ทั้งนักท่องเที่ยวคน
Food Ordery
มาเป็นทางเลือกให้ประชาชน
แต่ตอนนี้
ตัว eHub นะครับเราตั้งใจจะรันทั่วทั้งจังหวัดของจังหวัดชลบุรีนะครับแต่เราจะเริ่มดำเนินการที่ตัวพัทยาก่อนเนื่องจากพัทยาเนี่ยเป็นเมืองที่มีศักยภาพมีนักท่องเที่ยวสูงมีร้านอาหารค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเรากะว่าจะรันทั่วในพื้นที่ของตัวเมืองพัทยา
ครับ
นะครับในช่วงเดือนหน้าอาจจะรันระบบกันแล้วในเดือนหน้า
ตั้งไว้กี่สาขา
ครับ
จะตั้งไว้กี่จังหวัดครับ
ตอนนี้เราตั้งเป้าในปีนี้17 จังหวัดทั่วประเทศไทยตามหัวเมืองใหญ่ๆนะครับ17 จังหวัดแล้วก็ณปัจจุบันนี้เราเปิดดำเนินการทดสอบระบบที่กรุงเทพนะครับ
แนวโน้มจะดีไหมครับ
ครับให้พี่ได้
แนวโน้ม ครับตอนนี้เราร้านค้าที่เข้ามาตอนนี้ที่เราโรดโชว์มา 17 จังหวัดมีเข้ามาร่วม 20,000 กว่าร้านค้าแล้วนะครับมีคนขับเข้ามาร่วมเนี่ยพันกว่าคนละ 1,500 คน ซึ่งแนวโน้มตอนนี้เติบโตขึ้นอย่างเรื่อยๆที่เราไปในแต่ละจังหวัดการตอบรับดีมาก ร้านค้าทยอยเข้ามาจากที่เดิมอยู่ค่ายอื่นตอนนี้ย้ายค่ายกันมาเยอะแยะไปหมดเนื่องจากว่าค่าบริการ GP เริ่มต้นเราต่ำมากไม่เกิน 10% แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการให้บริการทางโทรศัพท์ สามารถที่จะให้ลูกค้าที่จะสั่งซื้อจากแอปเนี่ยไม่ต้องโหลดแอปโทรศัพท์เข้ามาสั่งแล้วก็สามารถสั่งได้โดยที่ไม่ต้องไปติดตามเรื่องของแอปนี่คือที่มาเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถกระจายพื้นที่ในตัวพัทยาซึ่งเป็นจุดที่เราเลือกเพราะว่าเราคิดว่ามีความพร้อมในหลายๆด้านเนี่ยเราจะกระจายไปรอบๆชลบุรีและหลายๆจังหวัดได้ครับ อันนั้นคือแนวคิดของเรา
ครับ